ครับก็ เราผ่านอำเภอ ตัวอำเภอแก้งคร้อนะ ไปดูข้างหน้าครับ ครับอันนี้ก็ ทางสี่เลนครับข้างหน้าก็จะไปชุมแพนะครับ ครับไปกันเลยครับ ขวามือก็โรงเรียนมาลีแก้งคร้อ ก็เหมือน ทางผ่าน เส้นใหญ่เลยครับ ข้างหลังผมก็มาจากชัยภูมิ ครับดูความเจริญก็จะ มีค่อนข้างมีเยอะครับมีปั๊มน้ำมันเยอะแยะเลยครับ ปั๊มปตท.ก็2อันบางจากก็2อันนะครับ ครับนี่เข้าตัวอำเภอเลยนะครับ มีโลตัสนะครับ เกาะกลางถนนมีความเจริญเยอะนะครับ หาอะไรน่าจะได้ไง ครับอันนี้มีเทศบาลตำบลแก้งคร้อ500 กิโลเมตร500 เมตร มี Oppo เลยครับ โลตัสนะครับ มี Honda ศูนย์ Honda มีมอเตอร์ไซค์ผ่านเลยนะครับขับรถระวังด้วยนะครับ นี่ก็ตัวธนาคาร ปั๊มปตท.ปั๊มเยอะนะครับ โรงแรมบ้านมะลิฮิลเรสซิเดนต์นะครับ โรงพยาบาลแก้งคร้อโอ้ใหญ่มากครับ ติดไฟแดงนะครับ เทศบาลแก้งคร้อครับ ที่ว่าการอำเภอแก้งคร้อ ครับ นี่ก็เข้าชุมชนนะครับก็มีโรงเรียนมีสถานีตำรวจนะครับ มีตลาดนะครับมีแยะเป็นร้านขายยาขายอาหาร สหคลินิกนะครับมีหลายๆประการนะครับ ขายรถซื้อรถ ต่อมือถือ ครับ ยามาฮ่าก็มีนะครับ 5G ก็มีห้างทองก็มีนะครับ กงหวดพาณิชย์ ก็มารีวิว ถนนล้วนแก้วมีวัดนะครับ วัด ชัยสามหมอพระอารามหลวงตำบลช่องสามหมออำเภอแก้งคร้อ ตำบลช่องสามหมออำเภอแก้ง พอเข้าถึงตลาด นี่น่าจะเป็น จุด ก็เรียกอะไร จุด เศรษฐกิจเนาะ ก็เป็นตัวอำเภอนะ ชุมแพ ขวามือผมเลี้ยวไปบ้านแท่น ตรงไปชุมแพนะครับ ครับอันนี้ก็ไฟแดงนะครับ มีความเจริญเยอะเลยครับมีเงินด่วนด้วยโอ้แก่งคอธุรกิจ เยอะแยะเลยครับอ๋อมีปั้นจันทร์ครับก็ซ่อมสร้างต่างๆนะครับ โอเคครับ มี แล้วก็มีโรงเรียนหนึ่ง โรงเรียนนี้คือชุมชนบ้านแก้งคอหนองไผ่อำเภอแก้งคอเป็นประถมนะน่าจะใหญ่ มากๆครับ อันนี้สีม่วงๆ เป็นชุมชนบ้านแก้งคอเนาะ ตลาดสดรับโชคก็มีครับมี อะไร ชุมชนนะครับโอ้ยาวเลยครับตามถนนนะครับ เจริญนะครับ เยอะ มีป้ายเป็นระยะระยะนะครับ ครับ ข้างหน้าไปหนองบัวลำพูไปชุมแพ นะครับไปได้นะครับ มองครับ โชติการเรสเดนนี่ไฟแดงไฟเขียวนะครับ ก็อ้อยครับไม่มีเผานะครับอ้อยเนี่ย ดีมาก ครับอันนี้ก็มีตลาด นัดนะครับ ช่วงบ่ายๆเย็นๆ สับปะรดภูแลจังหวัดเชียงรายนะครับมาขายด้วย นี่ก็จะออกแล้วครับอันนี้ปั๊มบางจากนี่ปั๊มบางจาก3ปั๊มนะ PT ปตท PT มี2อันนะมองตรงข้ามกันแต่มาอยู่คนละฝั่งนะ ไปทางมาทางโอเคครับ โชคดีมีตังค์ใช้ครับ ครับรถข้างหน้านะครับเบรกครับ ชิดซ้ายนะครับ อ๋อไม่ไปเรื่อยๆครับโอเคครับดีครับ